เฮ้ยพี่โฟล์ค
อะไร
ดูในป่านั้นดินั่นตัวอะไรอะ
มานั่นมันผีซอมบี้นี่นะไงพี่โฟล์คไปก่อนนะ
เอ้าพี่โฟล์คหนีไปไม่รอมาเลยอะ
ซอมบี้
เอ้าตายแล้วพี่พอดกลายเป็นซอมบี้เองเหรอเนี่ยพี่พอดจำพี่โฟล์คกับเฟียสได้เปล่า จำไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ในอุโมงค์อะ นั่นมันซอมบี้ใช่ไหมน่ะ ว้ายตายแล้ว
เดี๋ยวเขา
Yes, DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ มาม่าวันนี้พี่โฟล์คมาอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะ พี่โฟล์คจะมาเล่นสนามเด็กเล่นที่เขาสวนกวาง แต่มีคนบอกว่าที่นี่มีผีด้วยนะ
ผีอะไรพี่โฟล์ค
ก็มาม่าก็ลองไปดูด้านหลังสิ
ผีอะไรไม่น่าจะมีหรอกสนามเด็กเล่นน่าเล่นจะตายป่าเดี๋ยวมาพาไปดู
ไปกันเลย
โอ้โห นี่เหรอสนามเด็กเล่นว้าวสนามเด็กเล่นนี่น่าเล่นมากเลยครับนี่มีสไลเดอร์ด้วยพี่พอสอันนี้มันคือเครื่องอะไรเนี่ยนี่มันคือเครื่อง balance หรือเปล่า ไหนพี่โฟล์คเขาเล่นยังไงเครื่องเนี้ย
เขาเล่นแบบนี้
อ๋อเขาต้องปีนอันนี้มาก่อนเหรอพี่โฟล์ค โอ้โห ตอนนี้พี่โฟล์คกลายเป็นลิงแล้วนะครับนี่ทดสอบความแข็งแรง โอ้ยอะไรอ่ะครั้งแรกไม่รอดเลย โอ้โหพี่โฟล์คกำลังปีนมานะครับเอาอีกรอบหนึ่งนะพี่โฟล์คมา เรามาเริ่มฝั่งนี้กันนะคะว่าพี่โฟล์คจะปีนไปฝั่งนู่นได้หรือเปล่า โอ้โหมาแล้วด่านแรกนะครับนี่เราต้องปีนอันนี้อีกนะครับ รอบนี้จะตกอีกหรือเปล่านะ โอ้โหโฟล์คปีนมาแล้วว้าว ไปพี่โฟล์คปีนไปเลยนี่นี่ เฮ้ยอีกนิดเดียว อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่โฟล์ค
อะไร
ดูในป่านั้นดินั่นตัวอะไรอะ
อะไรมานั่นมันผีซอมบี้นี่นะ
เฮ้ยเขามาแล้วพี่โฟล์คพวกเราจะทำยังไงกันดี
ไงพี่โฟล์คไปก่อนนะ
เอ้าพี่โฟล์คหนีไปไม่รอมาเลยอะ เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวมาม่าจะหนีไปยังไงอะเฮ้ยมาม่าไม่มีเชือก ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครมาช่วยมาม่าเลย พี่พอสครับพี่พอสพวกเราอ่ะจะต้องไปหาที่แอบซอมบี้กันนะครับเมื่อกี้พี่โฟกกับมาม่าเห็นซอมบี้ตัวใหญ่มากเลยอยู่ในป่านั่นน่ะ
เป็นซอมบี้
เอาตายแล้วพี่พอสกลายเป็นซอมบี้เองเหรอเนี่ยทุกคนหนีแล้วพี่พอสโดนเชื้อซอมบี้ ว้ายตายแล้วพี่บอสโดนซอมบี้กัดแล้วแน่เลยอะ อุ้ยทำไมซอมบี้ตัวนี้เขาไม่ดิ้นแล้ววะ อุ้ย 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 พี่พอส อุ้ยซอมบี้ตัวนี้เขาฟื้นคืนชีพแล้วครับเพื่อนๆโอ้ ซอมบี้ซอมบี้ให้เราช่วยอะไรไหม ซอมบี้อยากไปหาพี่เฟียสกับพี่โฟกไหม เอาอะไรเนี่ยปะซอมบี้เราไปตามหาพี่เฟียสกับพี่โฟกกันดีกว่า มาซอมบี้ขึ้นมาเลย โอ้โหซอมบี้ไม่มีแรงขึ้นเหรอเนี่ย โอ้ซอมบี้ขึ้นบนสไลเดอร์ไปเลยนะเข้าไปในฝั่งนี้เลยนะ มาอุ้ย ซอมบี้เข้าไปนั้นแล้ว เอ้ย นั่นไงนั่นไงนั่นไงซอมบี้ตัวนั้นเข้าไปในอุโมงค์นี้แล้วอุ้ย เด็กๆหนีกันออกมาจากอุโมงค์หมดเลยอ่ะเราทิ้งซอมบี้ไว้คนเดียวใช่ปะเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ในอุโมงค์อ่ะ ว้ายนั่นมันซอมบี้ใช่ไหมน่ะ ว้ายตายแล้ว พี่พอสกลายเป็นซอมบี้แล้ว พี่เฟียสพี่โฟกรีบๆหนีไปแล้วซอมบี้ตัวนี้เขากำลังมาฝั่งนี้ เร็วๆเฟียสลงบันไดไปเอาแล้วเฟียสจะขึ้นบันไดมาทำไมอ่ะว้ายซอมบี้ขึ้นมาอีกแล้ว
รีบเข้า
หนีเข้าอุโมงค์แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยซอมบี้ตามไปแล้วนะเนี่ย ว้าว พี่พอสอ่ะเขากลายเป็นซอมบี้ พี่โฟกมาประชุมกันก่อนเร็วตอนนี้พอสกลายเป็นซอมบี้แล้วอ่ะเราจะเอาน้องพอสคืนกลับมาได้ยังไงอะคะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ได้ยังไงนั่นมันน้องเรานะ
มาด้านหลัง
อะไรหรอ เฮ้ย มีซอมบี้ขึ้นมาตรงนี้เฮ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ย เด็กๆพวกเราต้องช่วยพอสนะไม่งั้นพอสจะกลายเป็นซอมบี้ตลอดไปเลยนะเด็กๆเราจะทำไงกันดีให้พอสกลับคืนมาเหมือนเดิม ซอมบี้มาอีกแล้วเหรอไหนอยู่ไหนเฟียสเอาซอมบี้ขึ้นมาอีกแล้วไหนดูดิพี่พอสกลายเป็นซอมบี้จริงๆหรือเปล่าไหนอ้าปากก่อนอ้าปากโชว์ฟันหน่อย อุ้ย พี่พอสกลายเป็นซอมบี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยตายแล้ว โหซอมบี้เขาไม่พูดไม่จาเลยอะ พี่โฟกเราทำยังไงกันดีให้น้องพอสกลับคืนมา
พี่โฟล์คจะ
น้องไม่คุยกับหม่าม้าเลยอะพี่โฟกหม่าม้ามีน้ำครับน้ำเขียวถ้าน้องกินน้ำเขียวน้องจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
โอเคครับเดี๋ยวพี่
เพราะว่าน้องชอบน้ำเขียวมากเลยนะ
มาแต่ว่า
ไปเดี๋ยวหม่าม้าลงไปข้างล่างแล้วไปเอาน้ำเขียวให้น้องกินกันนะ
โอเค
ไปลงไปด้วยกันเลยเร็วเข้าไป โอ้พี่โฟกลงไปเลย ลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไปว้าว มาออกมาแล้วเรามาหาน้ำเขียวกันเลยน้ำเขียวอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่โฟก พี่โฟกช่วยมาตามหาน้ำเขียวได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
โอเคครับ
ไปหาดูกันเราจะได้ช่วยพอสให้กลับมาเป็นพอสคนเดิมนะ
โอเค
อุ้ยตายแล้วพี่พอสกลายเป็นซอมบี้หนักมากเลยอะดูดิอุ้ยอันนี้คืออะไรพี่โฟล์ค
เฮลิคอปเตอร์ครับ
ว้าวเฮลิคอปเตอร์เท่จังเลยอะสีม่วงด้วย
แต่ทำไมพี่โฟล์คถึงต้องไปรู้ไหม
เอ้าพี่โฟล์คจะขับรถเฮลิคอปเตอร์ไปไหน
ไปประเทศอื่นมันอยู่น้ำเขียวมันอยู่ประเทศอื่น
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยพี่โฟล์คซอมบี้เขาขึ้นมากับเราด้วยอะ พี่โฟล์คแสดงว่าน้องอะจำเราได้อยู่แน่ๆเลยแต่น้องยังมีเชื้อซอมบี้อยู่พี่พอสครับพี่พอสจำพี่โฟล์คกับเฟียสได้เปล่า จำไม่ได้เลยเหรอทำยังไงดีเนี่ยโอ้ยแต่น้องก็อยากเล่นกับเรานะเนี่ยเด็กๆงั้นมาเล่นด้วยกัน3คนเลยนะแล้วน้องพอสจะจำเราได้เหมือนเดิม ดึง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  พี่โฟล์คมาม่าเห็นอันนั้นอะไรอะสีเขียวๆอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย พี่เฟียสไปดูดิ อะไรเขียวๆเป็นเขียวมรกตด้วยนะน่ะ อุ้ยนั่นมันน้ำเขียวนี่นะ โอ้ พวกเราเจอน้ำเขียวแล้วอุ้ย อุ้ย ถ้าเราอยากให้พอสกลับมาเหมือนเดิมเราจะต้องให้พอสกินน้ำเขียวมาพี่พอสมากินน้ำเขียวกันแล้วพอสจะกลายเป็นพอสคนเดิมไม่เป็นซอมบี้ใช่ไหม อ่ะกินเลยนะพี่พอส โอ้พี่พอสหายเป็นซอมบี้แล้วใช่ไหม โอ้กลับมาเป็นพอสที่น่ารักเหมือนเดิมเอาอะไรเนี่ย เอาตายแล้วพี่โฟล์คพี่โฟล์คจะเป็นซอมบี้ไม่ได้นะ
มันเป็นน้ำซอมบี้เหรอ
ฮะตายแล้วทุกคนตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ทุกคนเลยเหรอ
ทีนี้มันเป็นซอมบี้
วายพี่โฟล์คก็เป็นซอมบี้เหมือนกันเหรอ อุ้ยโอ้ยตายแล้วตอนนี้มาม่ามีลูกเป็นซอมบี้ทุกคนเลยอ่ะ ช่วยด้วยมาม่าขอไปแล้วนะบ๊ายบาย